ฮัลโหล สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Home Sweet Home Survive มากับน้องยูริ วันนี้สุ่มตี้มาเหมือนเดิมค่ะ เป็นการโซโล่ที่ดีที่สุด หวังว่าเราคงเจอทีมโซโล่ที่แบบว่าทีมที่เขาแบบเก่งๆเนาะจะได้แบกเราได้ วัดล้าง ถ้าผีมี stamina ด่านนี้คือตุย อยากให้เขาดูด stamina ไม่แรงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารีบไอ้นี่ก่อน รีบหาของไว้เล่น เพื่อนจะได้มีของเล่น ตอนนี้ยังไม่มีใครเจอผีนะ ทูบ เออ มีผีเหรอ เจอผีเหรอดอน วาย ดอกทอง นางใช้กรอบไปแล้วด้วย ชิบหายแล้ว ตามมาไหม อ้าว นี่พาไปโดนตีตั้งแต่เมื่อไหร่งง อุ๊ยมีคนปักแล้วด้วย หายแล้ว นิพาน่าจะตุยคนแรกนะ ขอให้ฉันได้ปักสักหนึ่งพิธีนะเบลอย่าเพิ่งมาไล่ฉันเลย วันนี้พาเจ็บแล้ว โอ้ยตาย โอ้ยใช้เกราะ ว้ายอีนี่มันเป็น มีดูดด้วยเหรอ โอ้ย มีดูดด้วยเหรอ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว Stamina อยู่ไหนวะเมื่อกี้ เขาวิ่งไปดักใครอะ เขาซ้ำนิพา อุ้ย ตายห่าแล้ว โอ้ยเอาไงดีวะ ผูกสายสิญจน์ไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อเพื่อผีมามันจะได้ใช้เกาะไปก่อน เราจะได้ใช้กล้องต่อ พี่ดอนขา ทำไมดูอ้วนขึ้นอ่ะไปทำอะไรมา อุ๊ยช้าไป ชิบหายแล้ว น้ำน้ำวิ่ง เรือวิ่งไวมาก โอ๊ยวิ่งทันเฉย วิ่ง <laughs> อีดอกวิ่งไล่กันเป็นหนังเลยค่ะ อืมฉันใช้น้ำหมดแล้วนะอีพวกบ้า เออ ช่วยได้แค่นี้แหละปิ๊ง อีปิ๊งมันวิ่งมาถูกจุดด้วยนะ ไว้ ต้องรีบหายาแล้วล่ะ ปิ๊งอมยานี่ว่า ต้องหายาให้ได้ก่อน ฉันไม่กล้าลงไป มีโอกาสตายสูงมาก โอ้ยชุบได้แล้ว โอ้ย โอ้ยอีดอกตกใจหมด เอาอาไปไหนอะ ตรงนี้มันพันสายสิญจน์ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม หน้าเทา อีปิงเอ้ยมึงก็พาผีมาเนาะ มันผูกได้ไหมเนี่ยมันขึ้นสีแดงอย่างเงี้ย โอ้ยอีปิง ประตูก็ไม่ใช้เนาะ ชิบหายแล้ว นี่แน่ เฮียตามมาด้วย เขาอยู่ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวรอดอนไปจุดพิธีก่อน โอ๊ย ชิบหายแล้ว เออ แป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งตายนะ อีเหี้ยเหลือตั้งเยอะ อุ้ย อย่ามาทำหนู อุ้ยอุ้ยเบลหลบเบลหลบ ว้าย โอ้ยโดนแล้ว พี่เบล เออเออ ว้าย ชิบหายแล้ว ว้ายโดนแล้ว เมืองเปิดประตูหรือยังวะ อีดอนมันเปิดประตูหรือยังวะ ดอนช่วยด้วย ตายแน่ๆอ้า ว่าแล้วมันเดินไปเดินมาอีดอกแทนที่จะเปิดประตู อืมเจ็บแล้ว ตายหมด ทันไหมเนี่ย เออ สวยงาม นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เบลเขายังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะเนี่ยแต่น่าเสียดายที่ถ้าทีมเอายูริมาเนี่ยสู้ได้นะ เขาดันหยิบนิพามาหยิบปิ๊งมา แต่พวกเขาก็ทำดีแล้วนะ เบล เอ็ม วี พี ว่ะ